กรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ ละครชีวิตจริงชุด 84,000
มันเกิดขึ้นเร็วมาก โดยที่เราไม่รู้ไม่ได้ตั้งตัวเลย
ขยันแบบเนี้ย ใครได้เป็นเมียโชคดีเป็นชาติเลยรู้เปล่า พี่ไปตลาดมาครับ ไปซื้อมาฝาก
เอ็งท้องกับใคร
ก็ทิพย์บอกไงว่าทิพย์ไม่ได้ท้อง
หมอบอกว่าเอ็งท้อง บอกมา
เอาน้ำมนต์ไปกินซะ
ไม่ กูไม่กิน กูไม่กิน
แสงไฟในธรรมนำส่องใจให้ใสกระจ่าง พุทธองค์นำทางยังจุดหมาย
ร่วมสนับสนุนโดย เดนทีนสูตรใหม่
พี่ไปตลาดมาครับ ไปซื้อมาฝาก
หรือว่า ไอ้คมที่อยู่ข้างบ้านเรา ไม่ว่าจะเสียเงินเสียทองเท่าไหร่ ฉันก็ยอม
แสงไฟในธรรมนำส่องใจให้ใสกระจ่าง พุทธ แสงไฟในธรรมนำส่องใจให้ใสกระจ่าง
สวัสดีครับ สำหรับสุดยอดละครชีวิตจริงแห่งปีวันนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากความลุ่มหลง และเพราะความหลงนี้เอง จึงทำให้คนเราหลายคนทำทุกวิธีเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการมาครอบครอง ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยกล ก็ต้องเอาด้วยมนต์คาถา เช่นเดียวกับชีวิตจริงของคุณรุ่งทิพย์ที่โดนมนต์เสน่ห์จากผู้ชายที่มาแอบหลงรัก ชีวิตเธอจะต้องพบเจอกับชะตากรรมเช่นใด ติดตามชมได้ในสุดยอดละครชีวิตจริงชุด 84,000 แห่งปีเรื่อง พิศวาสมนตรา
ขยันจังเลยน้อง
ฉันก็ไม่ได้ขยันอะไรหรอกพี่ ฉันก็ทำของฉันนี้ทุกวัน
ขยันแบบเนี้ย ใครได้เป็นเมียโชคดีเป็นชาติเลยรู้เปล่า
ระวังเฮ้อพ่อ นางทิพย์อ่ะมันจะแต่งงานก่อนฉันซะอีก
ทิพย์มันยังเด็กอยู่เลยนะ
พี่ แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เขามาพูดกับฉันก่อนเอง
ใครพูดกับแกฮะนางทิพย์
พี่คม ที่อยู่ติดกับบ้านเรานะจ๊ะ
ทิพย์ ฉันเลี้ยงแกเหมือนลูก ถึงแกจะไม่ใช่ลูกจริงๆของฉัน ฉันก็ไม่อยากเห็นแกไฟต่ำ
พ่อ ทิพย์ลูก
พี่ไปตลาดมาครับ ไปซื้อมาฝาก กินแล้วชื่นใจจริงๆนะ
ขอบใจมากจ้ะพี่
เป็นไรครับ
ขอให้มนต์เสน่ห์ของพ่อหมอจงสำลิดผล ขอให้มันรักมันหลงมันพิศวาสข้า อย่าให้ใจของมันฆ่าจากใจข้าแม้แต่ลมหายใจเดียว
หลังจากนั้นอีกไม่นานเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มคิดถึงเขาทุกวันทุกวันไม่เป็นตัวของเราเองเลย
พี่คม พี่คมฉันรักพี่ พี่คม พี่คม พี่คมฉันรักพี่ พี่คม พี่คม พี่คมอยู่ไหน พี่คม
ลูกเป็นไรลูกเป็นไรฮะ
ละเมอเหรอลูก พี่คมจ้ะแม่ เขามาหาฉัน แล้วเขาก็หายไปแล้ว ฉันจะไปหาเขาอ่ะแม่ ฉันรักพี่คมอ่ะ
อะไรนะ นี่มันบังอาจปีนขึ้นมาเองเลยเหรอฮะ
หลังจากนั้นอีกไม่นานท้องมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
บอกมาใครเป็นผัวเองนางทิพย์ เองท้องกับใคร
ก็ทิพย์บอกไงว่าทิพย์ไม่ได้ท้อง ทิพย์ไม่เคยนอนกับใครจริงๆอ่ะ
แล้วท้องเองโตได้ยังไงหมอบอกว่าเองท้องบอกมา ถ้าไม่บอกแล้วก็วันนี้ข้าจะตีให้ลูกเองไหลออกมาเลย ดูสิหน้าตามันเหมือนใคร
พอแล้ว พอแล้ว อย่าทำลูกเลย พอแล้วล่ะ
ไป
ทิพย์ลูกแม่ เจ็บมากไหมลูก
เราบอกไม่ได้นี่ว่าใครเป็นพ่อของเด็กเมื่อเวลามันครบเดือนที่9แล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้คลอดเหมือนแม่ที่เขาคลอดลูกออกมาเราก็ยังท้องโตออกไปอีก
ลูกสาวของโยมโดนคุณไสยนะ ถ้าไม่รีบรักษา ต่อไปจะเป็นบ้า หรือไม่ก็ ถึงแก่ชีวิต
ช่วยแกด้วยสิครับหลวงพ่อ
เอาน้ำมนต์ไปกินซะ
ไม่ ไม่กิน กูไม่กิน
กิน เอาไปกินซะ จะได้หาย
หลังจากกินน้ำมนต์นั่นเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็อาเจียนออกมามันมีทั้งเลือดเป็นสีดำๆเหมือนกับเฉาก๊วยแบบนี้หลุดออกมาจากคอเราท้องมันก็ค่อยๆยุบค่อยๆยุบทีนี้เราก็เหมือนปกติละทุกอย่างเราเกลียดผู้ชายคนนี้มากผู้ชายคนนี้เกือบแทบจะเอาชีวิตเราไปตั้งแต่เราหายดีแล้วเนี่ย เราก็ได้ยินพระธุดงค์พูดให้เราหันหน้าเข้าหาธรรมะเถอะถ้าบวชชีได้ก็ควรจะบวชแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราจะดีขึ้น
เธอมาบวชที่วัดเนี้ยเคร่งมากนะ เธอต้องหมั่นฝึกปฏิบัติกรรมฐานอย่างหนักนะ
ได้สิคะ ฉันตั้งใจแล้ว
อย่าลืมนะว่าเธอจะต้องมีสติอยู่เสมอ คนที่มาบวชใหม่อยู่ที่เนี่ยมักถูกทดสอบจิตอยู่เสมอ
ยังไงเหรอคะ
เดี๋ยวก็รู้เองแหละ รู้แล้วใช่ไหมหลวงพ่อบอกว่าเวลานอนห้ามเปิดหน้าต่าง
ร้อนจัง เปิดสักพักให้ลมระบายเข้ามา คงไม่เป็นไรหรอกนะ เข้ามาได้ยังไงกัน หน้าต่างมุ้งลวดก็ยังปิดอยู่ หรือว่า เธอไม่ใช่แมวใช่ไหม เธอเป็นวิญญาณใช่ไหม ถ้าใช่ ฉันก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลของฉัน ทั้งในชาตินี้ และอดีตชาติให้กับเธอนะ
คิดแล้วว่าโดนแน่ เชื่อเลยเชื่อชีใหญ่เลยว่าที่ท่านเตือนเนี่ยเราโดนมาแล้ว
ถูกทดสอบจิตแล้วสินะ ไม่ต้องกลัวนะ เขาก็เพียงแต่อยากรู้เท่านั้นแหละว่าจิตของเธอแข็งหรือเปล่า เธอรับสภาพได้โดยไม่เป็นอะไร เธอต้องหมั่นฝึกกรรมฐานมากๆนะ จะได้ปฏิบัติเก่งๆ
คนจริงๆหรือเปล่าเนี่ย นั่งบำเพ็ญตบะนิ่งจนกระทั่งปลวกและแมลงมาทำรังเลยเหรอ น่าศรัทธาจริงๆ
ท่านบอกว่าที่เจ้าได้พบเราเนี้ยเป็นเพราะเจ้าชอบแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเลยเป็นกุศลทำให้เราได้พบกับท่านท่านก็บอกว่าบารมีเนี่ยต้องสร้างด้วยตัวเองท่านจะให้บารมีเราไม่ได้แต่พรเนี่ย หลวงปู่ให้ได้ ก็ขอให้เจ้าจงมีตาทิพย์หูทิพย์แล้วได้มีสัมผัสที่หกท่านก็ภาวนาใส่มาที่ตัวเราบวชมาจนกระทั่งได้ครบปีหนึ่งแล้วเรามีความรู้สึกเราไม่สบายตัวสบายใจเลยเหมือนมีใครเรียกเราอยู่เราก็เลยบอกกับแม่ชีว่าเราขอกลับเถอะ
พ่อก็รู้นี่ว่าทิพย์สนใจเรื่องปฏิบัติธรรมมากกว่าจะมีครอบครัว
นะแต่งแต่งไปเถอะ พ่อแม่เขาอยากอุ้มหลาน
ตอนแต่งงานใหม่ๆนั่น ชีวิตคู่ของเราก็ราบรื่นดีมากแล้วอยู่ต่อมาอีกประมาณสัก3 ปี
สวัสดีค่ะ
คุณอาทิตย์อยู่ไหม
ไม่อยู่ค่ะไม่ทราบนั่นใครพูดด้วยคะ
ฉันชื่อมานีเป็นเมียของคุณอาทิตย์ และเธอล่ะเป็นใคร
ฉันก็เป็นเมีย แต่งงานจดทะเบียนสมรสด้วย กรุณาอย่าโทรมากวนใจฉันอีกนะคะ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองลูกด้วยค่ะ โอ๊ย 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 โอ๊ย
ทิพย์เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิพี่จู่ๆฉันก็ปวดขาขึ้นมา
ไหนดูสิ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ขาเราเริ่มชาแล้วก็เริ่มบวมจนกระทั่งมีความรู้สึกว่าเราจะเป็นอัมพฤกษ์แล้วนะเริ่มจะเดินไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราผิดปกติเราเริ่มรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้เริ่มเล่นคุณไสยใส่เราอีกแล้วถามว่าเรากลัวไหมคราวนี้ไม่กลัวแล้วจิตใจเราเนี่ยเริ่มศึกษาทางธรรมะมาเยอะแล้วเราเริ่มนั่งสมาธิและถอดจิตออกดู
มันเป็นเมียหลวงของผัวฉัน ช่วยจัดการให้ฉันด้วย ไม่ว่าจะเสียเงินเสียทองเท่าไหร่ ฉันก็ยอม
<laughs> ข้าจะเอาชื่อและดวงของผัวเอง ใส่ไว้ในกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็จะอุดด้วยดินจากเจ็ดป่าช้า แล้วก็ดินในป่าช้าเนี่ยฝังกลบอีกที แค่นี้นะ มันก็ไม่หนีเองไปไหนแล้ว
เล่นกันขนาดนี้เชียวเหรอ ขอคุณพระคุณเจ้า โปรดประทานความช่วยเหลือลูกด้วย ขออำนาจกรรมฐาน ช่วยรักษาตัวลูกด้วย ไม่น่าเชื่อเลย ขาเราหายแล้วเหรอเนี่ย มันกลับไม่เคยเป็นอะไรมาก่อนเลย อะไรกันเนี่ย นี่เรามีศัตรูอีกแล้วเหรอ
นางลุงทิพย์ วันนี้เองไม่รอดหรอก เองอ่ะต้องเสียผัวให้ลูกศิษย์ข้า <laughs> เองอ่ะ ต้องตายด้วยตะปูปิดฝาโลงของข้า
ถ้าหากว่าลูกทำในสิ่งเหล่านี้ได้ ลูกขอปวารณาตน ว่าลูกจะใช้พุทธคุณ และอำนาจจิต ที่ลูกได้ฝึกฝนช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยากตลอดไป
ร่วมสนับสนุนโดยแปรงสีฟันซอสแอคทีฟกัมแคร์
อยากเป็นหมอผีหรือไง กินก็ได้ จะได้รู้ว่าเรื่องพวกนี้มันไร้สาระ
แสงไฟในธรรมนำส่องใจให้ใสกระจ่าง พุทธองค์ แสงไฟในธรรมนำส่องใจให้ใสกระจ่าง
ที่เราหายนั่นนะทุกคนบอกเลยว่าปาฏิหาริย์จริงๆเราก็มีความคิดว่าเราอยากจะเอาวิชาความรู้เราเนี้ย มาช่วยสามีเราเหมือนกัน
มีอะไรเหรอ มองดูแปลกๆ
คุณอาทิตย์ คุณจะเชื่อฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ คุณโดนคุณใส่
เหลวไหลแน่
ฉันไม่ได้ต้องการให้คุณเชื่อฉันหรอก แต่ฉันขอร้องให้คุณดื่มน้ำมนต์นี่
ไปเอาวัดไหนมาล่ะ
ฉันไม่ได้ไปเอามาจากวัดไหน แต่ฉันอธิษฐานจิตของฉันเอง บางทีมันอาจจะช่วยคุณได้
อยากเป็นหมอผีหรือไง กินก็ได้ จะได้รู้ว่าเรื่องพวกนี้มันไร้สาระ
ทีแรกเขาไม่เชื่อ อะไรอะไรก็คุณใสไปหมดเขาก็บอกว่าเราเริ่มจะเพ้อเจ้ออีกแล้วพอเขาหลุดพ้นตรงนี้ได้เขาเป็นตัวของเขาเองเขาก็เชื่อ
การใช้คาถาอาคมไสยเวท ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นอวิชชาเป็นสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดปัญญาใช้วิธีการบังคับ ข่มขืนจิตใจคนอื่นการที่คนใช้คาถาอาคมเข้าไปบังคับ คนอื่นให้เข้ามาลุ่มหลงเราเป็นการกระทำที่ผิด ศีลในทางพระพุทธศาสนาสิ่งเหล่านั้นจะย้อนกลับมาหาผู้กระทำความทุกข์ที่เราก่อกรรมไว้กับผู้อื่นโดยใช้คาถาอาคมกรรมนั้นทุกข์นั้นจะย้อนกลับมาหาตัวเรา
ร่วมสนับสนุนโดยแป้งเด็กโคโนโมะวัย0+โคโนโมะเข้าใจทุกพัฒนาการเด็ก จานเหลืองดีทีวี
ไสยศาสตร์ไม่เคยนำความสุขที่แท้จริงมาสู่ชีวิต แต่เราสามารถนำธรรมะมาช่วยเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตให้พบกับความสุขได้เสมอครับ 6 โมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี ละครจากชีวิตจริงชุด 84,000 จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเดิมทางช่อง 5 แห่งนี้ สวัสดีครับ